มีเพลงเพลงของผู้พวงเขาแล้วก็มาเปลี่ยนเนื้อให้ให้สอดคล้องนะกับในช่วงนี้ครับสำนักงานสนับกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพนะครับท่านจะได้รับแจกหมวกแจกเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับใส่แล้วให้คิดด้วยนะครับ
เมื่อคืน
ลองน้ำแดงเรือยาวใหญ่ประเภท
ไปไปพักที่ไหนเนี่ย
สายกสอง
เมื่อคืนไม่ได้ชวนมานั่งราตรีสโมสรเมื่อคืนไปพักที่ไหนกัน
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศดู ยาวใหญ่ครับ 55 สีไทย
ผมก็สมัครก็ผมไปพักที่ห้วยขาแข้ง
เกียงเด็ดรักแห่งเรืออ่อนอยู่ร่องน้ำแดงฝั่ง
เอาไปพักที่
รีสอร์ทนะครับ
นี้
ร่องน้ำเงินครับ
โน่นกันใช่ไหม
ครับ
สีสุริโยไทยอยู่ฝั่ง
แล้วแนนพวกแนนก็ไปพักคุยกันใช่ไหม
ไป
โน้น
ใส่เสื้อสีส้มอมแฝด
ด้วยกันหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ชวนมาที่นี่อ่ะมันหลังเขื่อนน่ะ
กำลังคิด ในขณะนี้ครับ
ใหญ่ที่สุดในวันนี้ครับพี่น้องชาวเรือที่พบข่าวจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ่า ผมไม่รู้ผมผมแรกผมก็จะหาที่นี่ใกล้ๆอ่ะ
ห้า
แล้ว
นี่
สิบห้า
มันไม่มี
ถ่าย
ฝีพาย
เลยอ่ะ
โคโยตี้หน้างานเนี่ยมีโคโยตี้ดูด้วย
แต่ละลำรวมสองสองลำร้อยสิบฝีพายห้ามเกิน
อ๋อที่รถรถที่เขาติดเครื่องเสียงใช่ปะ
เออที่ถ่ายมานั่งดูเพื่อนเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเว็บเพื่อนระบำไงเต้นระบำ
ระยะทางสี่ร้อยแปดสิบเมตรโดยประมาณ
เล่นแล้วบอมอ่ะ
วันนั้นก็มีน้องชาวเรือช่องมีชาวเรือมีเกียรติครับยาวแล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวแต่มาอยู่ประเภทกสองสละโวยร่องน้ำแดงเรือดีเกรียงเด่นรัดอยู่ร่องน้ำแดงเสียอูอยู่ร่องน้ำน้ำเงินก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่ทำนั่นสีอยุโหแต่เสียขอไปสีอโยธยาสีอโยธยาสีอโยธยาแดงจะแดงสีโยไทยสีโยไทยไทยคนไทยเบียดต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครก็ไม่หมดเลยเบียดศรีสุริโยทัยบอกว่าไม่กลัวต้องไม่กลัวสีแต่รายการนี้ไม่ใช่สีอโยธยาเป็นศรีสุริโยทัยไทยแรงจะแสงขึ้นมาร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินแต่มองตามสายตาสีเหลียงเด่นรัดทำท่า
ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าข้างในเว็บหรอก ไม่อยากค่อยเข้าอะไรในเว็บ มีเครื่องบินไหม
นกอะไรตัวเบลอเลยนกหรือเครื่องบินอ่ะ
เหลื่อมน้ำแต่ยังไม่มากมายเมื่อศรีสุริโยไทยบอกว่าต่าง
เครื่องบินครับ
อ๋อเครื่องบินอ่ะพี่นึกว่านก
คนต่างตั้งป้อมหลอกกันนั้นพอทุกคนก็ค่อยๆผายเบียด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 กันมา
แล้วเบียดกันไปเบียดกันไปเบียดกันไปเบียดกันมาใครดีใครอยู่ใครหมดกันไปร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่าเขียนเด่นรับบอกว่ามาจากราชบุรีบุรีที่ว่ามาจากราชบุรีใส่เสื้อแบบผ้าใส่เสื้อสีส้มในนามของสีสุโยไทยบอกว่าเรือดีเรือดีจาก
ตอนนัดบนใหญ่เลยอะ
ลงสองล
พระนครศรีอยุธยาบอกว่าเรือไม่ยอมไม่ท้อแล้วเปิดไปพายเปิดไปพายแซงจะแซงได้หรือไม่
นะฮะบนใหญ่เลยอะโอ้ไม่ไหวแล้ว ลูกพวก พวกลูกเรือบนใหญ่
ได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เป็น
จะเดินไม่ได้แล้วอ่ะพี่
ำยังไหนก็แย่เนี่ยดูดิ
เที่ยวพัดของเรือในประเภทกสองแล้วระหว่างเกียงเดชรัตน์กับศรีสุริโยไทยแม่ศรีสุริโยไทยแดงเหลืองกาบเขียวทั้งคู่ตอนนี้ผายบนผายเบียดผายเบียดผายสีต่างคนต่างอันต่างคนต่างพัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างวิ่งตีน้ำก็ดูจะได้ฝ่ายป้องผมก็หลบผมแล้วน้ำดูแท้ไม่ออกบอกแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าเพราะว่าตอนนี้ศรีสุริโยไทยนำหน้ามาแล้วเว้ยตามที่มาเกรียงเดชรัตน์เกรียงเดชรัตน์เริ่มถอนแล้วเว้ย
แย่โอ้ สีสุโยไทยก็พายดีนะ พูดถึงอ่ะ เขาซ้อมกันเขาซ้อมแค่ระดับ
แล้วเสียเด็ดรับจะบอกว่าเที่ยวนี้ราชบุรีเจอกับอ๋อยยอมว่าอะไรมันจะเกิดไอ้ก็ต้องเกิดได้ด้วยรองน้ำแต่ในน้ำของเกลียเดินรับจะบอกว่าเที่ยวนี้จะขอขอไปดีการดีดีได้
ตอนเย็นอย่างเดียวอ่ะ เช้าไม่ได้ซ้อมซ้อมตอนเย็นห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยคนเลิกงานเลิกอะไรช่วยกันซ้อมเงี้ย เขาพายขนาดนี้ดีเป็นในสมัยเมื่อก่อนได้แชมป์เลยนะนี่
ไปหนีได้เว้ย
จะเกิดก็เกิดอะไรจะเกิดก็เกิดในน้ำของเกียงเด็ดนั้นตัวแทนเรือชาวจังหวัดอุทัยธานีเลยขอขอท้าทายไปแค่นี้เลยดีแล้วที่มันจะดับ
เสร็จ
สุดท้ายแล้วว่า
เอาละศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยไม่ท้อไม่แพ้ภายนี้จะมาไล่ตามจะมาแต่กระดูกไม่ทันครับไม่ทันมานิดเดียวเท่านั้นกำลังดีวันดีคืนครับสำหรับฝีพายศรีสุริโยไทย
เขาว่าไหลนะเนี่ยลำเนี้ย ยังเน็ตรัดอ่ะลำเนี้ย แต่ข้างหลังเขาไม่ได้เลย
เขาไม่รอช้า
พระเจ้าดันให้อะไรเงี้ย
คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจะยกเรือ
เจ้าพี่ต้องไหว้
ดัน
เรือน้ำโดยพิจารณาในแก่เรือน้ำแดง
ที่ว่าถ้าพี่นัทเขาชุดพี่นัทพายลำเดียวนะ
ถ้าเล่นลำเล็กลำเดียวอ่ะ
ลำเล็กอะ
อีกครั้งครับผม
สูสี
เรือที่ชนะเทเกตอยู่ร่องน้ำแดงครับเตียง
เขาบอกแล้วเขาบอกว่า ไม่ได้กลัวใครเลยตั้งแต่เล่นลำเดียวอะไม่ได้กลัวใครเลยตอนนี้อะ
เออแกพูดจะยกเรือ
ทาง